ทุกคนดูนี่นะคะ สุดยอดเลยอะ เคยบอกไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะว่าถ้า Sony เนี่ยเอากล้องนะคะเอาวิญญาณของกล้องเนี่ยมาใส่ไว้ในมือถือได้นะคะ มันจะเป็นมือถือที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ คลอดออกมาแล้วกับเจ้า Sony Xperia นะคะอ่า one Mark two เออ มันตั้งชื่อเหมือนกับตัวพวกกล้องซีรีส์ที่เป็น Alpha เลยนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวพามาค่อยๆดูกันละกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะคือเรื่องของหน้าจอ จอมันดีมากนะคะเนี่ยถ้าทุกคนเห็นอยู่จอตัวนี้นะคะเป็นจอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ถ้ามาสังเกตดูนะคะ ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะสูงมากค่ะ ถึงเจ้าตัวนี้นะคะจะไม่ได้ใช้ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แต่ว่าเขาก็มีตัวที่เป็นฟังก์ชันนะคะ motion blur ทำให้หน้าจอของเจ้าตัวนี้นะคะ มันมีความ smooth แบบ smooth สุดๆไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันคือจอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ใช่ไหมคะ เขาใส่ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Creator Mode นะคะ เจ้าฟังก์ชันนี้ค่ะ เมื่อคุณเปิดปุ๊บนะคะ จะเสมือนเป็นหน้าจอของพวกแบบมอนิเตอร์เวลาเขาถ่ายหนังอะไรแบบนี้เลย ก็คือค่าสีตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ แล้วอุ้มทดลองดูแล้วก็สวยงามดีจริงๆค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเปิด Standard Mode ไว้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็มันจะมี Auto Creator Mode นะคะกับแอปพลิเคชันที่รองรับยกตัวอย่างเช่น Netflix อะไรแบบนี้นะคะ มันก็สามารถจะเปิดตัวที่เป็น Auto Creator Mode ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความสามารถของหน้าจอนะคะ จอตัวนี้ค่ะมากับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามมาก คมชัดมากนะคะ แล้วก็จอเป็นแบบจอตรงนะคะ ทั้งด้านข้างเอยนะคะ บนล่างเอยตรงหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถืออยู่ในมือนะคะก็มันก็จะยาว มันก็จะยาวกว่าชาวบ้านเขา แต่ยาวแล้วสวยไหม คำตอบก็คือสำหรับอุ้มคือสวยมากนะคะ จอนี้คือจอที่ดีที่สุดในปีนี้เลยตั้งแต่อุ้มเล่นมาค่ะ เอ่อ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เวลาจอมันเป็นจอยาวแบบนี้นะคะ มันมีฟังก์ชันที่เราสามารถจะแบ่งหน้าจอได้ค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะ มันยังมีฟังก์ชันนะคะ ในการใช้ขอบของมัน ไม่ใช่ขอบด้านข้างนะคะ แต่ว่าเป็นขอบของจอ วิธีการใช้งานก็คืออันนี้อุ้มตั้งไว้นะคะ อุ้มแท็บสองที จะเปิด Side Sense นะคะ Side Sense ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเหมือนแบบทางลัดนะคะ หรือว่าเป็นฟังก์ชัน เช่น อันนี้เป็นการเปิดนะคะ เอ่อ Wi-Fi Bluetooth Do Not Disturb นะคะ หรือจะเป็น One Hand Multi Window ค่ะ ก็จะอยู่ที่ Side Sense ตรงนี้ หรือถ้าอุ้มเปิดแอปพลิเคชันไหนๆก็ตามนะคะ อุ้มย่อลงมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการกด back นะคะ โดยการเลื่อนที่ขอบด้านข้างนะคะ แบบนี้ฟึบ อ่า อันนี้คือเป็นการกด back นะคะ หรือมีอีกค่ะ ถ้าอุ้มต้องการจะแบ่งนะคะ หน้าจอเป็น เอ่อ บนกับล่าง อุ้มก็แค่เลื่อนขึ้น ฟึบมันจะขึ้นมาว่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Multi Window นะคะ ด้านบนเป็น Chrome และด้านล่างจะเปิดอะไรก็ได้ เปิด YouTube แบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะแบ่งหน้าจอเนี่ยครึ่งครึ่งให้อัตโนมัติ ซึ่งมีความสะดวกมากๆต่อการใช้งานจริงค่ะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ อ่านี่ปิดไปได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับการใช้งานในหน้าจอที่เป็นแบบยาวๆแบบนี้นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอัตราส่วนของมันเนี่ยเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อาจจะงงๆนิดนึงเวลาเราดู YouTube YouTube นะคะ อ่าเดี๋ยวอุ้มเปิดคลิปอุ้ม อัตราส่วนปกติเราจะใช้เป็น สิบหกต่อเก้า ใช่ไหม แต่ว่าหน้าจอที่เป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อันนี้ค่ะ มันก็เหมาะสำหรับการดูหนังนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติดูพวกคลิปพวกนี้ค่ะ มันก็อาจจะแบบเป็นอัตราส่วนที่แปลกๆนิดนึงในความรู้สึกของอุ้มเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้แหละแทนการพกนะคะรีโมทตัวที่
อ่า
แบบนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็เอานะคะ
อ่าอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอัตราส่วนสิบหกต่อเก้า
แล้วเราก็เลื่อน
นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนที่ยื่นออกมาก็คือกลายเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ค่ะ ถ้าอุ้มขยายค่ะถ้าอุ้มขยายเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะตัดส่วนด้านบนของด้านล่างของคลิปนั้นไปค่ะ กลับกันถ้าสมมุติเราไปเปิดเอาดูคลิปที่อัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะคะ พวก trailer หนังค่ะ เดี๋ยวลองเปิดดู ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะคะ ถ้าสมมุติเราชม นี่ มันก็จะพอดีแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม นี่โคตรเท่โคตรเท่ ประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าจอที่เป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ค่ะอ่าอันนี้คือเรื่องของหน้าจอที่อุ้มรู้สึกว่าเอ้ยมันเทพมากนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอุ้มพามาดูรอบตัวกันนิดนึง ตัวนี้นี่มี always on display นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกัน รอบตัวมีอะไรบ้างนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม power รวมกับตัวที่เป็นเอ่อ fingerprint scan นะคะ สามารถที่จะแตะเข้าได้เลย แบบนี้นะคะ รวดเร็วมาก แล้วก็เลื่อนลงมา จะเป็นปุ่มนะคะที่จะใช้งานแทนชัตเตอร์ เดี๋ยวอุ้มมาสาธิตให้ดูกันนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นสายที่ใส่ซิมนะคะ ซึ่งข้อดีของมันคือ เราใช้นิ้ว แกะออกมาได้นะคะ ไม่ต้องมาใช้ที่จิ้มซิมเหมือนค่ายอื่นเขานะคะฟึบเก็บเข้าไป แล้วด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ จะเป็น ยู เอส บี ซี ตัวนี้เนี่ยมากับแบต สี่พัน มิลลิแอมแปร์นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จเป็น fast charge ยี่สิบเอ็ด วัตต์ค่ะ ก็ชาร์จได้เร็วดีนะคะสำหรับ power delivery ยี่สิบเอ็ด วัตต์ค่ะ ด้านหลังนะคะ วัสดุก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยค่ะ มันจะเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ทุกด้านเลย ด้านหลังเองค่ะ จะเป็นกล้องนะคะ เราเห็นตรงนี้แล้ว นอกจากคำว่า Sony แล้วคุณเห็นตรงนี้ไหมนี่คือเลนส์ ZEISS นะคะ T Star ค่ะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง Sony กับทาง ZEISS นะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพของกล้องเนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่มาก เดี๋ยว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 ค่อยมาเล่ากันต่อไป อ่ามาดูด้านบนก่อนค่ะ และใครที่คิดถึงนะคะ รูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังต้องใช้งานมันอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าเหมาะกับคุณมากๆค่ะ ทีนี้พื้นที่ด้านหน้านะคะ เราอาจจะเห็นแบบหน้าจอเต็มทีนี้ ด้านบนค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของกล้องนะคะ กล้องหน้าจะอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้อัตราส่วนตรงนี้เต็มๆไปนะคะ ถืออยู่ในมือก็ประมาณแบบนี้ค่ะ น้ำหนักเออ อุ้มอาจจะถือตัวใหญ่มานานนะ พอมาถือเจ้าตัวนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักมันดีมากเลย จริงๆมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกรัมนะคะ แต่อุ้มรู้สึกว่ามันเบาดีมากเลยอะเนี่ย เวลาถืออยู่ในมือนะคะ สวยเลย ไปดูกันต่อที่เรื่องของกล้องนะคะ ทำไมกล้องตัวนี้ถึงน่าสนใจค่ะ มันไม่ใช่แค่ความร่วมมือกับระหว่าง Sony กับ ZEISS นะคะ หรือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของฮาร์ดแวร์เท่านั้น ซอฟต์แวร์มันก็เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะเปิดตัวนี้ให้ดูนะคะ เอามันจะติดตั้งมาตั้งแต่แรกเลยสำหรับแอปที่ชื่อ Photo Pro นะคะ กับ Cinema Pro ค่ะ อุ้มเข้า Photo Pro ให้ดูนะคะ แอปนี้มันทำอะไรได้บ้างอ่าทุกคนดูค่ะเอ่อตัวนี้ค่ะมันจะมาทั้งหมดสี่เลนส์นะคะสามเลนส์ก็จะเป็นสามระยะเนาะเลนส์หลักของเขาอะค่ะจะเป็นเลนส์เอ่อระยะยี่สิบสี่มิลเห็นไหมเห็นไหมคะนี่ไหมมันจะมีเลนส์อยู่นะคะระยะยี่สิบสี่มิลมีเลนส์ ultra wide สิบหกมิลแล้วก็มีเลนส์ tele นะคะเจ็ดสิบมิลค่ะเขาทำ option นะคะหรือว่าหน้าตามันออกมาให้เหมือนกับกล้องถ่ายรูปนะคะแล้วก็การจัดวางทุกอย่างเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันถนัดมือมากๆนะคะเวลาเราใช้งานจริงแล้วเราก็สามารถจะเลือกโหมดได้ค่ะโหมด P โหมด S นะคะโหมด M ค่ะหรือว่าจะเลือกเป็น auto แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราค่ะแล้วก็ที่โหมด P แบบนี้สมมติกดที่เมนูใช่ป่ะมันก็จะมีให้เลือกค่ะว่าจะเอา ratio ยังไงจะปรับเอ่อเป็นความสว่างกับสียังไงนะคะโฟกัสจะเอาเป็น area แบบไหน continue เอ่อถ่ายเป็นแบบ continuous หรือเปล่านะคะหรือว่าถ่ายเป็น single shot ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเก็บได้ตั้งยี่สิบภาพต่อหนึ่งวินาทีนะสำหรับโหมดที่เป็น continuous shot นะคะหรือว่าถ่ายภาพแบบต่อเนื่องทีนี้เนี่ยสมมุติอุ้มถ่ายเป็นโหมด P ใช่ไหมเราสามารถจะปรับนะคะปรับ อี วี นะคะหรือว่าปรับเนี่ยเรื่องของแสงชดเชยนะคะเข้าได้ตรงนี้เลยแล้วก็ เอ เอฟ on นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการโฟกัสอ่าโฟกัสตานะคะหรือว่าโฟกัสเอ่อหน้าของเราซึ่งมัน track ได้ดีมากนะคะ eye tracking เขานี่คือแบบเจ๋งสุดๆอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยละกันว่าเป็นยังไงนะคะดูผ่านอันนี้เนาะ อ่าเห็นไหมปึ๊บมันก็จะเหมือนตอนต้นที่อุ้มทำให้ดูไปนะคะมันจะ track ที่ตาตาของเรา มันไม่ใช่แค่นี้เพราะว่ามันสามารถจะ track สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายสัตว์เลี้ยงบ่อยๆแบบอุ้มนะคะแล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่ใส่มาให้นะคะพวกนี้โดยที่เราสามารถที่จะกดอ่ะแต่ว่าต้องปรับก่อนนะคะปรับก่อนแล้วค่อยกดเป็น เอ เอฟ on ค่ะ ไอ เอส โอ ปรับได้นะคะปรับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นนี่อันนี้คือ face detection นะคะเปิดเป็น on หรือ off ก็ได้ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะที่หน้าจอตรงนี้ค่ะก็จะมีค่า F อีกนะคะมี ไอ เอส โอ บอกข้างล่างแล้วเรายังสามารถกดที่คำว่า display ค่ะเพื่อให้แสดงนะคะหน้าตาเหมือนเวลาเราถ่ายรูปจริงอะ เจ๋งมากนะคะ ตรงนี้ฟึบเปลี่ยนเลนส์จ้ะซูมเอออ่ะทำเป็น ultra wide บ้างอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบตบอกด้วย เหมือนเลยหน้าจอ display เนี่ยคล้ายมากนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราถ่ายนะคะ เราถ่ายยังไงอ่ะสมมุติเดี๋ยวอุ้มลองถ่ายนี่ให้ดูฟึบอันนี้นะคะ สมมุติอุ้มจะถ่ายที่เมาส์อันนี้เนาะอุ้มก็แค่แตะอันนี้ถ้าอุ้มแกะแตะชัตเตอร์ถืออันนี้คือชัตเตอร์เนาะเป็นชัตเตอร์กดครึ่งหนึ่งฟึบมันจะทำการโฟกัสนะคะ ถ้าอุ้มแตะเต็มเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายแล้วนะคะ เจ๋งมากเจ๋งมากอันนี้แล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือเป็นสำหรับการถ่ายรูปค่ะ ทั้งสามเลนส์ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ทั้งสามเลนส์เลยนะคะ ก็เป็น สาม ระยะกันไปตามนั้น แล้วก็จะมีเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เป็นเลนส์ depth นะคะ เพิ่มมาให้ค่ะ ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลค่ะอ่ะเมื่อกี้เป็นเรื่องของการถ่ายโดยใช้แอปที่เป็นโปร ทีนี้เอ้ยถ้าสมมติแบบไม่เก่งอ่ะอยากจะถ่ายธรรมดาธรรมดาเลยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เข้าโหมดกล้องธรรมดานะคะ หน้านี้ถ่ายง่ายกว่านะคะ แล้วก็ track ที่เป็น I เอ เอฟ ได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วเวลาเราถ่ายนะคะ เราก็สามารถจะปรับเลือกเอาได้ว่าเราต้องการจะก็ใช้กล้องกล้องระยะไหนนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันคือไอ้เจ้ากล้องตัวนี้ที่เป็นระยะเอ่อสิบหกนะคะ หรือว่าเป็น Ultra Wide เนี่ย จะเห็นว่ามันพยายามรักษาเส้นข้างๆนะคะ ให้ตรงก็คือมีเลนส์ correction นั่นเองค่ะ ปรับแก้ไขให้เราอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็กดถ่ายได้เลยค่ะ ที่เลนส์หลักของเขานะคะ ก็คืออันที่เป็นสอง สองต้นสนอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกนะคะ เป็นหน้าชัดหลังเบลอที่ด้านบนตรงนี้ได้ กดปุ๊บมันจะกลายเป็นทำหน้าชัดหลังเบลอนะคะ สามารถเลือกได้ว่าความสว่างจะประมาณไหนนะคะ ต้องการให้หลังเบลอเยอะหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางหลังเบลอน้อยอะไรแบบนี้ แล้วก็กดถ่ายได้เลยปึ๊บ อันนี้คือสำหรับการถ่ายภาพนะคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นที่โหมดธรรมดานะคะ ถ่ายวิดีโอเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย เพราะว่ามีการสั่นทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เมื่อกี้ลอง test ดูเล่นๆ ถือว่าทำได้โอเคมากนะคะ ทีนี้เนี่ยมันถ่ายได้สูงสุดนะคะ ที่ความละเอียดระดับ โฟร์ เค แต่ว่าที่ความละเอียดระดับ โฟร์ เค ค่ะ มันจะไม่สามารถทำเรื่องของ Object Tracking ได้นะคะ หรือว่า Track พวกของอะไรพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวอุ้มมาลองเป็น Full เอช ดี ดูนะคะอ่ะสมมติจะ track ทำยังไงนะคะ ให้เราเปิด Object Tracking นะคะ เปิดเอาไว้ปุ๊บ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เลือกได้เลย สมมติจะ track เป็นตัวข้างๆเมาส์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าเราเลื่อนนะคะ ตัวกล้องไปทางไหนก็ตามนะคะ มันก็จะชัดอยู่ที่จุดตำแหน่งที่เรา track ไว้นะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์สำหรับการใช้งานจริงเวลาเราถ่ายพวกแบบถ่ายคนถ่ายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า track เรื่องของหน้าของตาเนี่ยได้ดีมากๆค่ะ มีอะไรอีกตัวนี้ก็สามารถถ่ายนะคะ ภาพแบบวิดีโอแบบ Ultra Wide ได้นะคะ เช่นเดียวกันปึ๊บในรูปแบบประมาณแบบนี้ค่ะ ก็ ทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติกดไปที่ Camera ใช่ป่ะ แล้วมันจะมีคำว่าโหมดค่ะ แล้วกดที่โหมดเสร็จปุ๊บค่ะ เราจะเข้าไปที่โหมด Pro แล้วก็เข้าไปที่ Photo Pro นะคะ หรือกล้องหน้าเราชอบเป็นแบบเซลฟี่แบบเป็นที่เป็น Portrait ใช่ไหมอุ้มก็กดฟึบ ตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกล้องหน้าที่เป็น Portrait นะคะ ข้อดีของมันคืออะไร คือเนี่ย มันจะปรับ มันจะปรับหน้าของเรานะคะ ให้มีความเนียน เออ ปรับหน้าให้เราเนียนนะคะ แล้วก็ปรับเรื่องของความชัดด้านหลัง หรือว่าจะให้มันเบลอนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำออกมาได้ ถือว่าโอเคเลยนะคะ สำหรับการทำหน้าชัดหลังเบลอที่เป็นกล้องหน้าจ้ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันยังมีโหมดที่ชื่อว่า Cinema Pro นะคะ ถ้าอุ้มกดเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เราจะเจอก็คือหน้านี้นะคะ การปรับแต่งจะแตกต่างกับตัวที่เป็นทางถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะคะ เช่นในหน้านี้สามารถปรับลุคได้ ต้องการให้ภาพของวิดีโอเราเป็นลุคไหนนะคะ ก็จะมี preset เนี่ยที่ให้มาไว้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะเราชอบเป็นโทนไหน หรือว่าเราจะไม่ต้องใส่อะไรเลย ก็กดเป็นอันนี้ได้ค่ะ สมมติชอบเป็นโทนนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปรับแต่งได้ว่าต้องการให้ระยะเลนส์เนี่ยถ่ายที่ระยะเลนส์ไหนนะคะ จะเป็น เจ็ดสิบ ยี่สิบสี่ สิบหก อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะว่า white balance จะให้เป็นแบบไหน หรือว่าจะปรับโทนสีเป็นของตัวเองก็ได้นะคะอันนี้ก็ง่ายดี ไอ เอส โอ ปรับแต่งได้ตลอดเลยค่ะ นี่เลื่อนได้ว่าต้องการจะให้ใช้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่นะคะ แล้วความเจ๋งของมันค่ะ สมมติต้องกดถ่ายนะคะ เวลาเราถ่ายเป็นตัว อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องโฟกัสนะคะ ต้องเลือกเป็น เอ่อ เอ็ม เอฟ ไว้นะคะ เป็น manual ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ อ่ะ สมมติต้องกดถ่ายนะคะ ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ ระยะโฟกัสได้ จากข้างๆแบบนี้เราเลื่อนได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี่วางหน่อย ฟึบ สมมุติเราต้องการจะโฟกัสที่วัตถุของเราที่เมาส์นะคะ แล้วก็ต้องการทำให้มันหลุดโฟกัสไปไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ อ่า หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นลูกเล่นที่เขาเรียกว่าคนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยน่าจะชอบเลยแหละ โดยที่ทุกอย่างมันจะดู smooth มากๆนะคะสำหรับการใช้งานผ่านตัวแอปนี้อ่ะแต่เดี๋ยวต้องลองใช้กันต่อไปค่ะว่าพอใช้จริงเป็นยังไงบ้างนี่มันก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นักกันนะคะสำหรับตัวแอปที่เป็นวิดีโอโปรค่ะ เอออ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของการถ่ายภาพและวิดีโอค่ะ
ใช้ไปใช้มานะคะ
ก็ชอบเฉยเลย รู้สึกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะคะ แล้วก็เชื่อว่าใครที่กำลังตามหามือถือที่แบบ สวยงามนะคะ คือหน้าตาของมันนี่สวยงามมากเลยนะคะ ทั้งตัวหน้าจอเองก็ตาม ตัวเครื่องเองก็ตาม จนไปถึงการใช้งานในฟังก์ชันที่เป็นพวกกล้องต่างๆนะคะ เอ่อ ตัวสเปคของมันเนี่ยไม่ขี้เหร่เลย เพราะว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็น Snapdragon แปดหกห้า ค่ะ แล้วก็ให้แรมมา แปด กิก รอมให้มา สองร้อยสิบหก กิกค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องหิ้วนะคะ เอ่อ อุ้มได้มาที่ราคา สามหมื่นสามพัน นิดๆ ประมาณนี้ค่ะ เข้าไทยไม่รู้จะบวกเพิ่มไปจนถึง สี่หมื่น หรือเปล่า ถ้าราคาประมาณ สามหมื่น กว่าๆ อุ้มคิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เรื่องของเรื่องแบตเดี๋ยวขอเทสก่อนว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพมาให้ดูกันละกันว่ามันถ่ายออกมาสวยไหมนะคะ หรือว่าเอ่อมีอะไรที่น่าสนใจอีกไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อ แล้ววันนี้ใครมีคำถามอะไรก็ฝากไว้นะคะ เออ ระบบเสียงมันดีมากนะคะ เมื่อกี้ถ้าใครฟังจะได้ยินเลยว่ามัน surround มาก แล้วมันเพราะมาก แล้วก็เบสมันหนักมากสมกับความเป็นโซนี่นะคะ เพราะว่าแค่เปิดตัวอย่างหนังเครื่องก็สั่นแล้วอะเวลาเราฟังเพลงหรืออะไรดังๆนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้า เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ เจอกัน สวัสดีค่ะ
แกะลอง test กันสั่นกล้องหน้าดูนะคะ อันนี้ก็ถือมือเดียวแบบปกตินะคะ แล้วก็ เดินไปเดินมาดูว่าเป็นไงบ้าง จอมันสวยจริงๆ เดิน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  อันนี้เป็นการ test test ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว คงต้องทำรีวิวแบบจัดเต็มอีกทีนึง เพราะว่า น่าสนใจ น่าสนใจ
ลอง test การสั่นดูนะคะ อันนี้ลองเดินดูค่ะ เดินเร็วๆนะคะ นิ่งอะ ดูจะนิ่งเฮ